สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ IVY คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ IVY ก็ตื่นแต่เช้าแฮงพี่น้อง ตื่นแต่เช้าเป็นหยังวะติ ตื่นแต่เช้าเพราะว่ามื้อนี้ข้อยมีธุระจำเป็นเด้พี่น้อง ข้อยจะไปต่อวีซ่าอยู่ในเมืองเนาะค่ะ ข้อยก็เลยตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งพู้นล่ะพี่น้อง ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาอาบน้ำเตรียมโตแต่งโตออกไปข้างนอกนะคะ แล้วมื้อนี้อากาศก็อยู่ซื่อๆก็หนาวพี่น้อง อยู่ซื่อๆก็หนาว กับอาทิตย์บางอย่างนี่ยังบ่หนาวเด้ อาทิตย์บางอย่างนี่ร้อน แต่ว่าอยู่ซื่อมื้อนี้บัดหนาว อาทิตย์นี้บัดหนาว หนาวแฮงอีหลีประมาณ 7 องศาค่ะพี่น้อง อุณหภูมิข้างนอกประมาณ 7 องศา 7 องศาปานใดข้อยก็ต้องออกไปคือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันจำเป็นเนาะ ข้อยต้องออกไปต่อวีซ่านะคะ ค่ะ จองนัดล่วงหน้าไปซะก่อนเนาะค่ะ เฮาถึงจะไปได้ บ่สามารถ walk in ไปได้เลยเด้อค่ะพี่น้อง อยู่เยอรมันนะคะ ข้อยเลือกเดินทางด้วยรถสาธารณะนะคะ ก็จะได้ออกไปแต่เช้าแน่ ใช้เวลารวมๆเดินทางก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ข้อยจะต้องเปลี่ยนรถประมาณ 3 ต่อ ก็คือขึ้นรถบัสจากหน้าบ้านไปยังสถานีรถไฟ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนี่แหละค่ะพี่น้อง มันก็บ่ได้ไกลแฮง 3-4 ป้ายรถเมล์นะคะ 3-4 ป้ายรถเมล์เนาะ มันก็บ่ได้ไกล แล้วหลังจากนั้นข้อยก็จะได้ไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟใต้ดินนะคะ จากสถานีใกล้ๆบ้านไปในตัวเมืองเนาะค่ะ พอไปในตัวเมืองแล้วข้อยก็ต้องไปเปลี่ยนรถอยู่ในตัวเมืองอีกต่อหนึ่งนะคะ ไปเปลี่ยนอีกต่อหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็สามสถานีรถไฟ <laughs> ประมาณสามสถานีรถไฟเนาะค่ะ แล้วหลังจากนั้นข้อยก็ย่างจากสถานีรถไฟนี่แหละค่ะ ไป ตม. อีกประมาณ 10 นาทีได้ค่ะ ซึ่ง 10 นาทีอยู่เยอรมัน มันย่างยากบ่ มันไกลบ่ติ ก็บ่ไกลปานใดค่ะพี่น้อง ก็ย่างชิลๆ ย่างไปเลยค่ะ ย่างสำบายๆ ย่างแบบเล่นๆหัวๆไปเลย <laughs> อย่างจั่งซี้นะคะพี่น้อง มันก็ทันเวลาอยู่ ก็น้อง ข้อยก็มาฮอดหน้า ตม. แล้วนะคะ เวลาตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮอด 8 โมงอยู่เด้ค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเปิดประตูเนาะ ดีอย่างหนึ่งที่เฮาเฮ็ดนัด เฮามาฮอด เฮาก็ได้คิวดำเนินการเลยเนาะค่ะ ซึ่งมันก็สะดวกสบาย บ่ต้องมาคาดเดาอยู่ว่าเฮาจะท่าอีกโดนบ่ ท่าจักนาทีจั่งจะได้จั่งซี้ ทำการของเพิ่นแล้วเนาะค่ะ 8 โมงเพิ่นก็เปิดประตู เปิดประตูไปแล้วติ เฮ็ดจั่งใดแหน่ว่าติ อยู่ในหม่องยื่นเอกสารสำหรับต่อวีซ่าเนาะค่ะ ก็บ่ยากพี่น้อง เฮาก็เอาเลขนัดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยก็เอาเลขนัดนี่แหละค่ะ ยื่นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งว่าข้อยมีนัดเวลา 8 โมงเนาะค่ะ เพิ่นก็จะไปกดอยู่หน้าตู้ให้เฮาจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็เป็นเลขนัดเฮาหั่นล่ะ เพิ่นก็ไปกดออกมาก็จะได้คิว เพิ่นก็จะให้เฮาไปนั่งถ่าอยู่ห้องนั่งถ่านะคะ นั่งถ่ามันก็จะมีจอมอนิเตอร์ขึ้นให้เนาะว่า ตอนนี้มันฮอดคิวเท่าใดแล้ว เขาเอิ้นคิวที่เท่าใด มันก็จะมีเลขว่าเฮาต้องไปห้องใดห้องใดอิหยังจั่งซี้นะคะ ก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์เฮาก็จะเห็นอยู่เนาะค่ะ ซึ่งมันก็จะชัดเจน แล้วก็เร็วพร้อมค่ะ ข้อยไปนั่งถ่าอยู่ห้องนั่งถ่าหั้นบ่ถึง 5 นาทีนะคะพี่น้อง ก็ถึงเพิ่นก็เอิ้นคิวเนาะค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ดงานเร็วเด้พี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ปริ้นเอกสารออกมาให้ เพราะว่าเอกสารก่อนหน้านี้ข้อยก็ได้ส่งมาให้เพิ่นเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นเอกสารที่เพิ่นต้องการนะ ข้อยส่งมาทางอีเมลเบิดแล้วนะคะ เพียงแต่เฮาเข้ามายืนยันตัวตน แล้วก็มาเซ็นเอกสารอยู่ในที่ทำการเพิ่นซื่อๆ นะคะ ก็คือมาฮอดเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ปริ้นเอกสารจากคอมพิวเตอร์เนาะค่ะ ออกมาให้ ให้เฮาอ่านเบิ่งแล้วก็ให้เซ็นนะคะ พอแต่ข้อยเซ็นแล้ว เพิ่นก็ขอรูปถ่ายสำหรับติดวีซ่าเนี่ยค่ะ ที่บ่เกิน 6 เดือนเนาะค่ะ เฮาก็เอาให้เพิ่น แล้วก็เพิ่นก็ขอพาสปอร์ตไปถ่ายเอกสารเนาะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เพิ่นก็จะถามคำถามนิดๆ น้อยๆ เนาะค่ะ เพิ่นก็จะถามเป็นข้อมูลอิหยังจั่งซี้ล่ะ เพื่อเพิ่นจะกรอกลง เพื่อเพิ่นจะกรอกเฮ็ดประวัติเนาะค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาบัตรอัน เป็นบัตรแข็งๆ แหมพี่น้อง คล้ายๆ กับบัตร คล้ายๆ กับใบคีย์การ์ดบ้านเฮาแหม คล้ายๆ กับบัตรตัวนี้เป็นบัตรคีย์การ์ดหรือบัตรอิหยังสักอย่างนี่ล่ะก็บ่รู้ แต่ว่ามันจะเอาไป เพิ่นก็จะให้บัตรตัวนี้มาใบหนึ่งเนาะ แล้วเพิ่นก็แจ้งต่อว่าอันวีซ่าหั้นจะออกเป็นใบสำรองให้ซะก่อนนะคะ จะออกเป็นใบสำรองให้ซะก่อน เพราะว่ามิวนิกมันเป็นเมืองใหญ่เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่ามิวนิกเพิ่นเป็นเมืองใหญ่ แล้วคนต่างชาติมันหลาย เพิ่นออกเป็นบัตรตัวจริงให้บ่ทัน บัดนี้วีซ่าข้อยจะเบิดอายุ เพิ่นก็เลยจะออก วีซ่าข้อยจะเบิดอายุเดือนหน้า เพิ่นย้านมันออกบัตรตัวจริงบ่ทัน วีซ่าข้อยก็จะขาดจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยจะออกเป็นบัตรสำรองให้ซะก่อนเนาะค่ะ แล้วจั่งนัดมารับวีซ่ามื้อหลัง บัดนี้เพิ่นก็แจ้งว่าบัตรสำรองนี่เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่อัน ตม. นี่จะคอนเฟิร์มไปทางอีเมลเนาะว่าอันให้เขามารับวีซ่าได้มื้อใด อิหยังจั่งใดจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็แจ้งมาแล้ว ละหลังจากนั้นเฮาก็เอาบัตรแข็งที่เพิ่นให้ตอนแรกนี่แหละค่ะ ลงไปข้างล่างเนาะค่ะ ลงไปเคาน์เตอร์ข้างล่างไปจ่ายค่าธรรมเนียม จ่ายค่าธรรมเนียมวีซ่านี่แหละค่ะ พอจะไปฮอดตู้ เฮาก็ไปจ่ายค่าธรรมเนียม จ่ายอิหยังแล้ว แล้วเฮาก็จะได้ใบเสร็จออกมา เฮาก็ถือใบเสร็จ มันจะได้ใบเสร็จมาเป็นสองใบนะคะ เป็นใบหนึ่งเป็นตัวจริง อีกใบหนึ่งเป็นสำหรับคือจั่งก๊อปปี้นี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็จะออกมานำกันเนาะ เฮาก็ถือมาทั้งสองใบหั้นล่ะค่ะ ก็เก็บไว้ใบหนึ่งเป็นตัวจริงของเฮา อีกใบหนึ่งก็เอาไว้ไปยื่นอันตอนที่เฮาเข้าไปรับวีซ่าเนาะค่ะ ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เร็วแฮง การต่อวีซ่าอยู่เยอรมันคือเร็วแฮง เร็วแบบเร็วมาก